ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mir4 เอาละครับ เดี๋ยวนี้จะมาสอนวิธีการทำภารกิจลึกลับ การทุจริตของโจกิวกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ภารกิจแรกนะครับ ซึ่งภารกิจเนี่ยผมได้ทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำวิธีการทำนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้เลือกปราสาทบิชอนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนว้าไปหาพ่อค้ายากยองแจนะครับ กดเร่งเดินทางไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เพื่อนว้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะปลดล็อกภารกิจที่1นะครับ เอาละครับ ต่อไปนะครับ ภารกิจที่2นะครับ ให้เพื่อนเดินไปหา NPC องครักษ์จอห์นกิมานนะครับ แล้วก็กดคุยได้เลยนะครับ ก็ได้รับภารกิจการทุจริตของโจกิว2นะครับ เอาละครับ หลังจากที่เพื่อนคุยเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนเลือกไปที่ตอกหลังปราสาทบิชอนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Monster Level 15 นะครับ หัวหน้าฝ่ายติดตามพรรคทวิปมัคคานะครับ กดเร่งเดินทางไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนว้ามาถึงแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนเดินลงไปทางด้านล่างนะครับ ตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เพื่อนเดินมาถึงแล้วนะครับ ให้เพื่อนเดินเข้าไปคุยกับ NPC ชื่อซอฮันก่อนนะครับ โอเค แล้วก็กดเดินลงมานะครับ นี่นะครับก็เข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อน auto attack ตี monster ที่โผล่มาเลยนะครับ ตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเลือกไปที่ปราสาทบิชอนนะครับ กดที่ NPC ชาวบ้านนะครับ แล้วก็เลือกไปหาองครักษ์จอห์นกิมานะครับ กดเร่งเดินทางไปเลยนะครับ หลังจากว่ามาถึงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนเดินเข้าไปคุยกับ NPC ได้เลยนะครับ หลังจากคุยเสร็จก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับ ก็ให้เพื่อนทำตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เพื่อนตี monster หมดนะครับ ระบบจะทำการวาร์ปเข้ามาในคุกลับของโจกิวนะครับ ก็ให้เพื่อนกดเดินไปตรงพื้นที่สีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบเนื้อเรื่อง แล้วเพื่อนๆก็คุยไปเรื่อยๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อคุยเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนเดินเข้าไปทางด้านหลังนี้เลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เพื่อนเดินออกมาจากคุกแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ เลือกไปที่ตอกหลังปราสาทบิชอนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนว้าไปหามอนสเตอร์ หัวหน้ายามแห่งเผ่าหัวหน้ายามแห่งเผ่าทวีปมักคานะครับ เอาละครับ หลังจากที่เพื่อนๆว้ามาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเดินตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ไปจุดนี้นะครับ เอาละครับ หลังจากที่เพื่อนเดินมาถึงนะครับ ระบบก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องอีกครั้งนะครับ ก็ให้เพื่อนกดทำตามเนื้อเรื่องไปได้เลยนะครับ เอาละครับ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ปราสาทบิชอนนะครับ หลังจากนั้นเลือกไปที่ NPC ชาวบ้านนะครับ แล้วก็ว้าไปหา องครักษ์จอห์นกิมานอีกครั้งหนึงนะครับ กดเร่งเดินทางไปได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อว้ามาถึงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนคุยกับ NPC ให้เรียบร้อยได้เลยนะครับ เอาละครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจการทุจริตของโกจิวแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนกดรับรางวัลได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนรับรางวัลเสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะปลดภารกิจเส้นทางชั่วนะครับ นี่นะครับ เส้นทางชั่วร้ายของโนวุนจางนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับภารกิจแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ หรือต้องการให้ทำภารกิจอะไรเพิ่มเติมแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เช่นกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสตรีมเมอร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย